ครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับเมื่อกี้กำจัดวัชพืชต่อไปก็เป็นการใส่ปุ๋ยนะครับทีนี้สำหรับท่านที่ปลูกไก่ทองคำ89ก่อนเลยนะครับวันนี้จะเน้นเฉพาะไก่ทองคำ89อย่างเดียวก่อนนะครับครับสำหรับการใส่ปุ๋ยในข้าวไก่ทองคำ89อันนั้นเลยนะครับ ข้าวไก่ทองคำ89นี่มีอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่90วันหรือตามชื่อเขาเลยนะครับ89วันนะครับแต่ถ้ามีกระทบกับอากาศเย็นอากาศหนาวนี่อายุจะเลื่อนไปประมาณ10วันถึง15วันขึ้นอยู่ว่าโดนมากโดนน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งอันนี้เป็นกับทุกสายพันธุ์ข้าวนะครับเพราะฉะนั้น ในการใส่ปุ๋ยข้าวไก่ทองคำ89นี่เราจะแนะนำให้ใช้เพียง2รอบเท่านั้นเอง นะครับทีนี้เราจะทำอย่างไรบ้างนะครับหลังจากเราหว่านข้าวแล้วนะครับการหว่านข้าวไก่ทองคำ89แนะนำให้หว่าน25กิโลถึง30กิโลต่อไร่นะครับจำหลักการเลยก็ได้นะครับทุก5ไร่ใช้ไก่ทองคำ89 6กระสอบนะครับ5ไร่6กระสอบ20ไร่ก็ต้องใช้24กระสอบเป็นระยะที่เหมาะสมที่สุดในการหว่านข้าวไก่ทองคำ89นะครับหลังจากหว่านไปแล้วนะครับอันนี้กลุ่มของข้าวนาหว่านก่อนนะครับสำหรับหว่านไปแล้วนะครับ15วันอย่าพยายามให้เกินนี้นะครับ12วันก็ได้13วันก็ได้แต่ที่เหมาะสมที่เราดูว่าหลังจากมันเริ่มกระตุ้นรากเริ่มออกไปแล้วนี่15วันนี่ให้ใส่ปุ๋ยรอบแรกเลยนะครับให้ใส่ปุ๋ยครั้งแรกเลยไม่ต้องรอถึง20วันหรือว่า30วันนะครับหว่านไว้ได้15วันนี่ให้ใส่ปุ๋ยรอบแรกเลยนะสูตรที่เราแนะนำให้ใช้นะครับที่เราขายแล้วก็เกษตรกรใช้แล้วดีมากเลยก็คือนี้เลยนะครับ ปุ๋ยตราแมวเงินนะครับแมวเงิน วันเอามาให้ดูอยู่2สูตรด้วยกันตัวแรกเลยนะครับ30-00ตราแมวเงินนะครับหรือว่าเรียกกันสั้นๆว่ายูเรียตราแมวเงินตัวนี้เป็นยูเรียผสมมานะครับหว่านแล้วเขียวทนเขียวนานเขียวใบตั้งนะครับอีสานเรียกว่าใบไม่กล่องนะซึ่งแตกต่างจาก 4600 ของหลายๆยี่ห้อที่ใบ จะล้มนะครับหรือว่าอีสานเรียกว่าใบกล่องแต่ถ้าเป็นยูเรียแมวเงินเนี่ยใบตั้งเลยใบไม่กล่องนะฮะเขียวทนเลยนะครับแล้วก็สูตรที่2นี่สำหรับดินเหนียวเลยนะครับ 22-4-4 นะครับเป็นเขาเรียกว่าแตกรากแตกกอเต็มสูตรแต่ถ้าเป็นสำหรับของสูตรไทยเจริญก็จะมีป้ายเหลืองมาด้วย หรือเรียกกันว่าแมวเงินป้ายเหลืองนะครับแมวเงินป้ายเหลืองเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะร้านไทยเจริญพาณิชย์เท่านั้นนะครับเพราะเราเพิ่มอาหารเสริมเข้าไปพิเศษกว่าที่เราระบุในกระสอบเข้าไปนะครับนี่ก็คือแมวเงินป้ายเหลืองนะครับแมวเงินป้ายเหลืองนะครับถึงมีสูตรอาหารเสริมนะครับอันนี้ก็คือปุ๋ยที่ใช้สำหรับในรอบแรกเลยแต่ทีนี้เรามีอาหารเสริมสำหรับปุ๋ยเข้ามานะครับ นี่ทำให้เกษตรกรนี่ประหยัดปุ๋ยมากขึ้นก็คือตัว ไทแคป แฮปปี้เดย์นะครับตัวนี้คืออะไรตัวนี้เป็นหัวเชื้อใช้ผสมปุ๋ยแตกรากแตกกอหรือว่าปุ๋ย รับหมากรับท้องก็ผสมได้หมดเลยทุกสูตรทุกยี่ห้อตัวไทแคปนี่มันมาช่วยทำอะไรนะครับตัวนี้นี่เป็นตัวมาช่วยทำให้นี่ลดการใช้ปุ๋ยได้สมมติอย่างเราจะใช้ยูเรียแมวเงิน1กระสอบเนี่ยเราหว่าน2ไร่นะครับแต่ถ้าผสมเข้ากับไทแคปแฮปปี้เดย์นี่1กิโลต่อปุ๋ย1กระสอบหว่านไปเลย3ไร่ถึง4ไร่ นะครับแต่ถ้าหว่าน3ไร่นะครับ หว่านครั้งเดียวเขียวยันข้าวตั้งท้องเลยนะครับไม่ต้องเปลืองปุ๋ยอีกแล้วนะครับนี่ก็คือตัวไทแคปแฮปปี้เดย์เป็นผงสีชมพูเกษตรกรชอบมาก นะครับ วิธีการ เราก็นะครับในหว่านรอบแรกเลยเราอาจจะใช้ยูเรีย1กระสอบผสมปุ๋ย22 44แมวเงินนะครับ2กระสอบ นะครับ2กระสอบแล้วก็ไทแคปเราก็1กิโลต่อ1กระสอบไปเลยนะครับ1กิโลต่อ1กระสอบ คลุกไปทั้งหมดในนะสูตรนี้จะได้3กระสอบนะครับ1ต่อ2เราสามารถเอาไปหว่านได้เลยอยู่ที่ประมาณ8ไร่ นะครับก็จะทำให้เกษตรกรนี่ประหยัดเป็นอย่างมากๆเลยนะครับอันนี้ก็คือ ปุ๋ยตราแมวเงินบวกกับไทแคปแฮปปี้เดย์อันนี้รอบแรกนะครับยังไงเกษตรกรจะต้องหว่านให้ได้นะครับ15วันอย่าให้เลยนี้ให้ช้าได้อย่างมากก็ไม่เกิน16วันแต่ทำไมเราต้องรีบเนื่องจากไก่ทองคำ89เนี่ยเป็นข้าวอายุสั้น เราจะต้องเร่งต้นช่วงแรกให้ได้นะครับบางคนอาจจะถามมาว่าแล้วอยากใช้ไทแคปผสมแมวเงิน30 00อยู่เหมือนกันแต่จะหว่านแค่2ไร่น่ะไม่เอา3ไร่ ได้ไหมคำตอบเลยอันนั้นอย่างดีมากๆถ้าทำแบบนั้นนะครับเพราะแมวเงินยังไงใบไม่กล่องแน่นอนคือใบไม่ล้มนะครับถ้าเราทำได้เนี่ยเราจะประหยัดปุ๋ยทางใบเยอะมากโดยที่ไม่ต้องฉีดเลยก็ได้นะครับนี่ก็คือไทแคปบวกกับปุ๋ยแมวเงินหว่านตอนข้าวไก่ทองคำ89 15วันหลังจากหว่าน เขียวทนเขียวนานเขียวใบตั้งนะครับเขียวใบตั้งไม่มีกล่องไม่มีล้มแน่นอนสำหรับท่านที่ใช้ไทแคปแฮปปี้เดย์บวกกับปุ๋ยตราแมวเงินหรือว่าปุ๋ยทุกสูตรทุกยี่ห้อก็ได้บางท่านอาจจะอยู่ไกลนะครับก็สามารถติดสั่งตัวไทแคปแฮปปี้เดย์ไปผสมได้หรือปุ๋ย แมวเงินนะครับร้านไทยเจริญพาณิชย์เราจัดส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ50กระสอบถึง80กระสอบนะครับอันนี้เราสามารถจัดส่งได้ทั่วภาคอีสานและทั่วภาคกลางภาคเหนือภาคล่างก็คือทั่วประเทศได้เลยแต่ว่าขั้นต่ำ50ถึง80กระสอบนะครับสำหรับปุ๋ยตราแมวเงินนะครับ แล้วประกาศด้วยนะครับช่วงนี้ปุ๋ยตราแมวเงินนะครับตัว ท่านใดหรือว่ากลุ่มกองทุนใดๆนะร้านค้าใดสนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของปุ๋ยตราแมวเงินนะครับผ่านเครือข่ายไทยเจริญและ เครือข่ายออนไลน์ของแฮปปี้การเกษตรชาแนลของชาวนาปุ๋ยยาออนไลน์หรือว่าของหมอสมบัติก็สามารถติดต่อมาได้เพื่อที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายได้นะเรากำลังเปิดรับตัวแทนจำหน่าย ทั่วภาคอีสานเลยนี่ก็คือการใส่ปุ๋ยในครั้งแรกของไก่ทองคำ89แล้วรอบที่2เราจะหว่านตอนไหนรอบที่2เราจะหว่านหลังจากหว่านไก่ทองคำ89แล้วได้50วัน นะอย่าให้เกินนี้นะถามว่า45วันเนี่ยหว่านได้ไหมหว่านได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่ควรให้เกิน50วันเพราะว่าข้าว60วันนี่ไก่ทองคำ89นี่จะออกรวงแล้วนะครับ ในหน้าปกติแต่ถ้าหน้าหนาวนี่อาจจะเลื่อนไปประมาณสัก5วัน10วันนะครับอันนี้ก็คือไก่ทองคำ89สูตรที่เราจะใช้ในช่วงของข้าวรับท้องก็คือสูตร 15-5-25 ตราแมวเงินป้ายเหลืองนะครับแมวเงินป้ายเหลืองนะครับเป็นสูตรที่ร้านไทยเจริญสั่งทำมาพิเศษเข้าไปนะครับเพื่อให้มีอาหารเสริมมากขึ้นนะครับให้ตรงกับความต้องการของต้นข้าวโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ก็คือการใส่ปุ๋ยในข้าวไก่ทองคำ89ให้ใส่2รอบ นะครับบางท่านบอกว่าอยากจะใส่3รอบนี่ใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ก็จะเป็นการสิ้นเปลืองนะครับแล้วถ้า3รอบนี่จะใส่ระยะไหนเป็นรอบที่2ก็หลังจากหว่านได้30วันเราก็เอาปุ๋ยมาแต่งเอาก็ได้นะครับอันนี้ก็คือรอบที่2แต่รอบหลักๆเลยคือรอบแรกนะครับ15วันหลังจากหว่าน50วันหลังจากหว่านอันนี้ก็คือรับท้องนะครับครับอันนี้ก็คือการใส่ปุ๋ย นะครับในไก่ทองคำ89